ในนาทีนี้ชั่วโมงนี้นะครับถ้าจะพูดถึงผลไม้ก็คงหนีไม่พ้นทุเรียนซึ่งมีกระแสโด่งดังราคาที่พุ่งสูงตั้งแต่ 2-3 ปีที่ผ่านมาซึ่งทุเรียนนะครับมีมูลค่าในการส่งออกมากมายโดยเฉพาะส่งออกไปที่ประเทศจีน ในความเป็นเอกลักษณ์ของทุเรียนนะครับด้วยลักษณะเอกลักษณ์ที่เป็นธรรมชาติโดดเด่นมีหนามมีรสชาติที่หอมหวานอร่อย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับซึ่งทำให้ผู้บริโภคชื่นชอบในรสชาติของทุเรียนนั่นเอง และถ้าพูดถึงทุเรียนทุกคนก็นึกถึงหมอนทองแต่จริงๆแล้วนะครับทุเรียนในประเทศไทยมีหลากหลายสายพันธุ์มาก และก็ผมเชื่อว่าไม่มีใครรู้จักทุเรียนอีกมากมายหลากหลายสายพันธุ์ ดังนั้นนะครับวันนี้เราจะนำเอาทุเรียนอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสนใจมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน สายพันธุ์ทุเรียนที่ผมจะนำมาเสนอวันนี้นะครับก็คือทุเรียนสายพันธุ์นกกระจิบนั่นเอง ซึ่งคนละพันธุ์กับสายพันธุ์ทุเรียนนกหยิบนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดทีหลังว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร จริงๆแล้วนะครับทุเรียนนกกระจิบก็มันเป็นแค่ทุเรียนสายพันธุ์พื้นเมืองพื้นบ้านธรรมดาธรรมดาเหมือนกับสายพันธุ์อื่นๆที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักทุเรียนสายพันธุ์นกกระจิบนะครับ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทุเรียนเม็ดในยายปลาง ถือว่าเป็นทุเรียนสายพันธุ์พื้นเมืองที่มีถิ่นกำเนิดมาจากจังหวัดนนทบุรี แต่ภายหลังนะครับชาวสวนไม่ค่อยให้ความสำคัญและไม่นิยมปลูกเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นสายพันธุ์เบาไม่ได้รับความนิยมส่วนใหญ่คนจะรู้จักและก็นิยมทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับที่เรารู้จักกันทั่วๆไปนั่นเองนะครับและก็ที่สำคัญนะครับทุเรียนนกกระจิบจริงๆแล้วก็มีชื่อหลากหลายมากมายอย่างเช่นนะครับจะอยู่ในชื่อของพานพระศรีซึ่งเป็นทุเรียนพันธุ์ดีสมัยรัชกาลที่ 5 เหตุที่ชื่อพานพระศรีก็เพราะว่าเป็นทุเรียนที่มีลูกเล็กขนาดเล็กสามารถตั้งบนพานได้ และก็ในความที่เป็นทุเรียนลูกเล็กน้ำหนักเบาจึงไม่เป็นที่นิยมของเกษตรกรชาวสวนที่จะปลูกเพื่อการค้าเพราะว่าการปลูกทุเรียนสายพันธุ์แบบนี้นะครับมันจะสู้ หมอนทองไม่ได้และก็ถ้าปลูกไปก็คงไม่คุ้มทุนนะครับ แต่ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าทุเรียนสายพันธุ์นี้จะสูญพันธุ์นะครับยายปลางชาวสวนทุเรียนในสมัยรัชกาลที่ 5 ก็เอามาปลูกเพื่ออนุรักษ์สายพันธุ์ไว้นะครับเพราะไม่ต้องการที่จะให้สายพันธุ์นี้สูญหายไปจากเมืองนนทบุรี ต่อมานะครับก็จะมีการขยายพันธุ์และก็ปลูกอย่างแพร่หลายพร้อมทั้งตั้งชื่อใหม่ว่าเม็ดในยายปลางเพื่อเป็นเกียรติให้กับยายปลางผู้เป็นคนปลูกและก็ขยายพันธุ์นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นคนละสายพันธุ์กับทุเรียนนกหยิบซึ่งสายพันธุ์นกหยิบจะเป็นสายพันธุ์ของจังหวัดจันทบุรีในส่วนผลสุกนะครับสายพันธุ์ทุเรียนนกหยิบจะมีสีเขียวหนามยาวกว่าสายพันธุ์ทุเรียนนกกระจิบ ความแตกต่างระหว่างทุเรียนนกกระจิบในเรื่องของผลและก็น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 กิโลเท่านั้นนะครับ ซึ่งแตกต่างจากทุเรียนสายพันธุ์นกจิบจะน้ำหนักถึง 2-4 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าทุเรียนสายพันธุ์นกกระจิบนะครับจะมีน้ำหนักและก็ผลเล็กกว่าสายพันธุ์ทุเรียนนกหยิบนั่นเอง มาพูดถึงสายพันธุ์ทุเรียนนกกระจิบกันต่อนะครับ นอกจากจุดเด่นที่สายพันธุ์นกกระจิบจะมีผลเล็กน้ำหนักเบาแล้วนะครับ ก็จะมีเปลือกบางเมล็ดลีบ เนื้อเยอะเต็มพู สีเหลืองเข้ม เนื้อละเอียด มีรสชาติหอม หวานมันพอดี มีลักษณะเนื้อละเอียด ไม่มีเส้นใยในเนื้อนะครับ เป็นทุเรียนเบาให้ผลผลิตเร็วกว่าทุเรียนสายพันธุ์อื่นๆ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทุเรียนชิ้นนี้เขาบอกว่าเป็นทุเรียนนกกระจิบค่ะ เราจะลิ้มรสลิ้มลองรสชาติของเขานะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ มีความละมุนมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นกกระจิบไม่เหมือนหมอนทองนะคะเขาจะหอมคนละแบบกัน นกกระจิบก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหมอนทองก็จะหอมหอมอีกแบบหนึ่งกลมกล่อมคนละแบบค่ะ
วันนี้นะครับก็นำเสนอทุเรียนสายพันธุ์นกกระจิบ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาพูดถึงเรื่องสายพันธุ์อื่นๆกัน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สุดท้ายนะครับก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรไทยมีความสุขในการทำการเกษตรเช่นเคย เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ